ผมเนี่ยเมื่อ 40 นะผมจน ผมมีแค่ตะกร้าใบเดียวเนี่ยเงินลงทุนไม่แค่100 บาท ถั่วงอกคอนโด 60 ชั่วโมงโอ้ปลดหนี้มา 7-8 ล้านกว่า มีรายได้เดือนหนึ่ง 200,000 ถึง 300,000 บาท ก็เลยเป็นต้นกำเนิดเลยการคิดค้นถั่วงอกเงินล้านเนี่ย มนุษย์เงินเดือน 30 วันกว่าจะได้เงินเดือน แต่ของเรา 60 ชั่วโมง มีเงินใช้แล้ว มีอาชีพแล้ว ไม่ต้องนาน ผมอาจารย์ถั่วงอก นิมิตเทียมมงคล ถั่วงอกคอนโด เงินล้าน ใช้เวลาปลูกประมาณ 2 วัน 3 คืน หรือประมาณ 60 ชั่วโมง ก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว แล้วถั่วงอกตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันจะใช้สารเคมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันนะครับ เพราะนั้นจึงเดินทางไปถึงประเทศจีนได้ถั่วงอกตลาดไม่สามารถเดินทางไปไกลได้เลย เพราะว่ามันตายตั้งแต่บ้านเราแล้ว ถ้าไปใช้ฟอร์มาลีนต่างประเทศก็ไม่รับอีก ตะกร้า ตะแกรงเหล็ก ตะแกรงพลาสติกอย่างเงี้ยกระสอบป่าน อุปกรณ์ 20 บาท 10 บาทเป็น 30 บาท อันนี้ 15 บาท 45 บาท อันนี้ 10 บาท เป็น 55 บาทเมล็ดถั่วอีก 25 บาท เพราะนั้นนี่ฮะไม่ถึง100อุปกรณ์ ก็สามารถที่ได้อุปกรณ์ในการเพาะงอกแล้วนะครับ ขั้นตอนใช้เมล็ดถั่วครึ่งกิโลเท่านั้นนำเมล็ดถั่วไปล้างน้ำก่อน 2 ครั้ง พอล้างน้ำสะอาด 2 ครั้งแล้ว เราเตรียมน้ำร้อนเดือด 1 ส่วน น้ำธรรมดาเรา 3 ส่วน เรียกว่าน้ำอุ่น เพราะว่าเป็นการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราแล้วเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เมล็ดถั่วนั้นอ่อนนะครับ เพื่อจะแทงรากได้ง่ายลักษณะนั้น หลังจากนั้นพอทิ้งไว้ 6-8 ชั่วโมงแล้วนำอุปกรณ์ครับ ชั้นล่างสุดให้เอาตะแกรงเหล็กวางลงไปในตะกร้า เอาตะแกรงพลาสติกวางทับตะแกรงเหล็ก เอากระสอบป่านวางทับตะแกรงพลาสติก หลังจากนั้นนำตะแกรงพลาสติกทับอย่างนี้ แล้วเมล็ดถั่วโรยประมาณให้มีความหนาของเมล็ดถั่วเนี่ยประมาณ 2-3 เมตรซ้อน 1 ชั้นลักษณะนั้นทำ4 ชั้น ชั้นบนสุดปิดด้วยกระสอบป่าน 2 ผืน คือทับกันไปลักษณะนี้ หลังจากนั้นทำไมต้องใช้ 2 ผืน เพราะว่า 2 ผืนเนี่ยจะดูว่าระดับน้ำที่เราลดนั้นพอหรือไม่พอ เพราะว่าชื้นหรือไม่ชื้นมันจะอยู่ตรงกระสอบป่าน 2 ผืน ชุ่มฉ่ำแฉะพอแล้วถึงเวลาลดเช้ากลางวันเย็น
เขียวได้ถั่วงอก
ครับ
หลักร้อยได้หลักล้าน
โอ้ใช่ ถึงบอกว่าเราไม่ต้องไปรอกองสลากบ้างงั้น16 หรือวันที่ 30 ถึงรอลุ้นกันถูกไม่ถูกก็เสียตังค์แล้ว แต่ของอาจารย์เนี่ยถูกทุกวันถูกทุกวันถูกจนเบื่อ การปลูกถั่วงอกเนี่ยหลายคนจะไม่รู้ว่ามันทำได้ไม่ยากแต่หารู้ไหมว่าเมล็ดถั่วงอก1 กิโลเนี่ยสามารถเพาะงอกได้6 กิโลทำทุกวันได้ทุกวัน นี่คือที่มาของถั่วงอกเงินล้านเนี่ยมันก็จะได้ถั่วงอกที่กรอบอร่อยแล้ว หวานกรอบเหมือนมันแก้ว